เพื่อเราจะลงสีต่อไปอะค่ะ ประมาณนั้น
อืม
อ๋อ
โอเคเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปเลยไหม
ค่ะได้
โอเคค่ะ
โอเค แต่พี่เอาไปสแกนก่อนละกัน
ได้
ค่ะน้องนิ่มเราได้งานที่สแกนมาแล้วนะคะอยู่ในนี้ค่ะเปิดกัน
อืม เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไป
โอเค
อืมค่ะ
เราลองเปิดดูนะ
ค่ะ แล้วตัวที่พี่เมย์ใช้อยู่มันคืออะไรอะคะ
ค่ะอันนี้ก็คือเมาส์ปากกาค่ะ ว่ามันเป็นเครื่องมือที่เราใช้ในการทำงานเพ้นลงไป บน
อืม
คอมพิวเตอร์เดี๋ยวนี้ค่ะ
ก็คือต้องมีจำเป็นต้องต้องมี
ใช่จำเป็นต้องมีมากๆค่ะเวลาออกแบบ
อืม
ค่ะตอนนี้เราก็ได้ตัวการ์ตูนออกมาแล้ว ที่เราวาดเมื่อกี้
ค่ะ
หรือเราอาจจะปรับถ้าสมมติบางคน
อือฮึ
เอ่อ เส้นไม่ชัดเงี้ยเราอาจจะปรับให้เส้นสีดำชัดหน่อย แล้วเราก็พอทำเสร็จแล้วใช่ไหมคะเราก็มาตัดทอนพื้นของ ตัวการ์ตูนนี้ ตัด
อืม
อ่า โอเค
เหมือนให้เหลือตัวเดียว
ให้เหลือแต่เส้นใช่ พื้นข้างหลังก็คือที่เป็น สีเทาขาวอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
จริงๆคือในนี้ก็คือจะ ไม่มีเส้นถือว่าเป็นไม่มีเส้นรอยอะค่ะเราก็จะมาเติมสี
อืม
ในนี้เข้าไป โอเค
อืม เติมทีละจุดเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ เติมมีห้าจุด พี่ได้ paint เอาไว้แล้วบ้างอะค่ะ ก็ออกมาก็จะเป็น paint ออกมาก็จะเป็นสีอย่างนี้ สีอย่างนี้เรา ถ้าเรา อยากเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยเราก็ paint ลงไปได้เลยอะค่ะ
อืมอันนี้ของพี่เมย์จะใช้สีประมาณนี้
ใช่ ของพี่จะใช้สีประมาณนี้
อืมตัวมันน่ารักมากเลย
เหมือนเนี่ยถ้าเราเราเวลาเราทำงานก็คือเราจะแบ่งเป็น layer ใช่ไหมคะ
ค่ะ
มีเส้นแล้วก็มีสี ถ้าปิด layer ไหนไปอะค่ะ มันเราก็ทำงานตรง layer เส้น อย่างเงี้ยค่ะ layer สีไม่ใช่ layer เส้นก็ paint ลงไป บนงาน อืม เราอยากเติมสีตรงนี้เมื่อกี้กระต่ายตัวนี้ก็จะออกมาประมาณสีอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อืมถ้าเส้นสีดำอะค่ะเข้มเกินอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราปรับแสงโดยอาศัยโปรแกรม มีการใช้งานให้สีอ่อนลงอย่างเงี้ยเราก็ได้ความ smooth ของภาพขึ้นใช่ไหมคะ
อืม
ประมาณนั้นก็จะออกมาเป็นกระต่ายตัวนี้ค่ะ ถ้าอยากเติมอะไรเงี้ยก็มาเติมตรง layer สี paint ลงไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ปรับบัตรอะไรอย่างเงี้ยมันมีขั้นตอนการทำที่เราต้องศึกษาโปรแกรมของการลงสีทางคอมพิวเตอร์ แต่
อืมค่ะ
ตัวแท็บเล็ตมันคือ จะแทนพู่กัน เหมือนที่เราแทนพู่กันที่ระบายสีน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ง่ายต่อการ
อืม
ลบหรือการเก็บงานอย่างเงี้ยค่ะ ไม่เลอะเทอะอย่างเงี้ยเหมือนอย่างนี้เราแสงเงาอย่างเงี้ยมีเรื่องแสงเงาคือเราจะได้ความรู้จากการเรียนศิลปะมาหมดเลยค่ะ
อืม อืมก็นำมาใช้หมดเลย อันนี้คือการเติม
แสงเงาใช่
สีเงาอืม
เหมือนแสงเราก็เหมือน เราทำให้รู้รู้สึกว่ามันมีมิติขึ้นมาใช่ไหมคะแล้วก็ค่อยๆลงไปตามเทคนิคของแต่ละคนนะคะ
ค่ะ
เงาเข้มก็จะลงค่อยๆลง
ค่ะพี่เมย์เห็นพี่เมย์วาดรูปสวยอย่างนี้คือแต่ก่อนเนี้ยพี่เมย์แบบชอบมาตั้งแต่เด็กๆเลยหรือเปล่า
อืมชอบ ที่ชอบศิลปะก็คือตอนแรกยังไม่ชอบอะค่ะแต่พอดีพอเริ่มวาดรูปอะไรเงี้ยก็มีคนชมแล้วก็เริ่มเล็งเห็นว่าตัวเองแบบมีความสามารถด้านนี้ก็เลยพัฒนามาเรื่อยๆอะค่ะจนมาช่วงเอนทรานซ์เราก็
ค่ะ
คิดว่าเราจะอยากทำอะไรอย่างเงี้ยเราก็ชอบวาดรูปก็เลยเลือกคณะที่สอนเกี่ยวกับวาดรูปอะค่ะ
อืมที่บ้านก็ส่งเสริม
ใช่ที่บ้านส่งเสริมทำให้
ให้ทำ
เรียนด้านนี้
อืมแล้วงี้พี่เมย์นี่แบบเป็นลูกคนเดียวเลยหรือเปล่าหรือว่ามีพี่น้องไหม
อืมตอนนี้มีพี่น้องอะค่ะมีอยู่ห้าคนเป็นคนที่สี่ค่ะ
อืม อื
ใช่
ม
พี่สาวว่าชอบอยากให้เรียนด้านนี้เพราะเห็นตั้งแต่เด็กว่า
มีแวว
ว่ามีแววใช่
อืม ก็เลยเลือกที่จะเรียนคณะนี้เลย
ใช่วิจิตรศิลป์ค่ะ
อืม ตัวการ์ตูนตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วอย่างนี้พี่เมย์อ่าต้องทำยังไงต่ออะคะ
ค่ะ พี่ก็จะเอามารวมให้มันเป็นผืนใช่ไหมแบบว่าเราสร้างเนื้อเรื่องมาเป็นตัวการ์ตูนตัวนี้ตัวนี้แล้วมาจัดวางองค์ประกอบพอจัดวางองค์ประกอบแล้วเรา
อืม ค่ะ
save ไฟล์ส่งไปที่โรงพิมพ์ค่ะ
อืมเพื่อที่จะพิมพ์ออกมา
ก็จะ ใช่ เป็นผืน
อืมแล้วอย่างนี้แต่ละลายนี่ที่พี่เมย์ทำไว้นี่มีเยอะไหมคะเนี่ย
อืมมีเยอะมากเลยค่ะ
เยอะไหม
ใช่เดี๋ยวเราลองมาดูกันก็ได้ค่ะ อ่า นี่ไง อันนี้เป็น
อืม
องค์ประกอบต่างๆแม้แต่เล็กๆน้อยๆเราก็จะใส่ลงไปเหมือนแบบแค่เชือกอันนี้ก็อ่านว่ามามะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื
เราก็จะใส่ลงไป
ม พี่เมย์คะอันนี้คือลายแต่ละลายเลยใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่มันจะเป็นตัวการ์ตูน แต่ละตัวการ์ตูนดีกว่าอ่าเดี๋ยว ก็คือเหมือนเมื่อกี้วาด อันนี้วาด คนแก่เจ้าหญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมฮึ
กระต่าย แม้แต่เล็กเล็กๆน้อยๆเราก็ทำอะค่ะคือพวกเชือกที่ เล็กๆน้อยๆเป็นส่วนประกอบเล็กๆลงไปในผ้าค่ะให้มันดูละเอียด
ค่ะ
บอลลูนก็จะมีหลายๆสี
อืม
คือมันเป็นเหมือน item ให้เราเลือกวางจัดวางลงไปบนผ้า
ค่ะ
จักรยานอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเป็นตัวการ์ตูน แต่ละธีมที่เราคิดมา
อือฮึ
อันนี้ก็จะเป็นพวกครอบครัวหมาป่าอะไรเงี้ย
อืม
ก็ใส่ลงไป
ถ้าเราเอาตัวการ์ตูนแต่ละตัวอย่างเงี้ยค่ะมารวมเป็นผ้าผืนเดียวกันเลย
ค่ะ
มันจะออกมาเป็นรูปแบบไหน
อืม ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ โอเค
อืมอันนี้คือรวมแล้ว
รวมแล้วค่ะ อันนี้เป็นผืนสีเขียวก็จะออกมาประมาณนี้
อืม
อันนี้เป็นอีกสีหนึ่ง ใช่ องค์ประกอบเราก็ เน้นแน่นนะคะในธีมนี้ ก็คือใส่นู่นนี่เต็มไปหมดวาดเยอะมากอะค่ะ
ค่ะ อืม
ใช่ มี สีแดงขอบแดงอะค่ะ จริงๆเรางานจริงๆอะเราไม่ได้แค่วาดแค่ในคอมอะค่ะ
อ๋อ ค่ะ
จริงๆอาจจะมีการวาด ระบายสีด้วยมือบางงานที่เราแบบเอออยาก ให้มันเป็นสีน้ำอย่างเงี้ยค่ะเราก็ทำลงไปแล้วก็สแกน แล้วก็มาตัดทอนแล้วก็วางเป็นผืนเหมือนกัน คือไม่ได้แค่ในคอม
อืม
อืม
อันนี้ก็จะเป็นอีกลายหนึ่ง
นี่ ใช่เป็นอีกลายหนึ่ง
อืม
แล้วก็มีตัว หมาป่า ก็คือตัวนี้
อ๋อนี่คือครอบครัวหมาป่าที่พี่เมย์บอก
ใช่ครอบครัวหมาป่า นี่มันมีลายทาง คือเวลาเราทำงานเราก็คิดถึงสีที่คนจะใช้ได้จริงด้วย ไม่
ค่ะ
ก็ขาวดำ
อือฮึ
มีสีเขียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็แล้วแต่อิทธิพลที่ตอนนั้นเราชอบแบบไหน หรือไม่เราเล่นกับ texture ที่ใช้อะค่ะ กาแล็กซี่ ท้องฟ้า
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ เอาตัวการ์ตูนที่เราระบายมาจัดองค์ประกอบ อืม
อืมพอมารวมๆกันมันก็จะออกเป็นชิ้นงานอีกแบบหนึ่งเลยเนาะ
ค่ะ ประมาณนี้ใช่ และของเราก็คือทำเองหมดคือทั้งสื่อโฆษณา
อืม
อ่านางแบบถ่ายกันอะไรเงี้ยค่ะ
นี่คือถ่ายกันเองเลย
ใช่ ก็คือ พอเราได้งานมาแล้วเราก็ต้องทำสื่อโฆษณาสื่อโฆษณาสำคัญเหมือนกันใช่ไหมคะในการขายเราก็คือต้องมีนางแบบเพื่อที่จะเรียกความสนใจจากคนขายว่า
ค่ะ
ใช้แล้วประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะออกมาประมาณนี้ผูกอย่างนี้เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ให้เขารู้ว่าสามารถทำแบบนี้ได้ผูกอย่างนี้ได้อย่างนี้ใช่ไหมคะ
รูปรูปที่เราถ่ายเราจะได้เอาไปลงใน Facebook ไอ จี อย่างเงี้ยค่ะ
อืม คือสีออกมานี่สามารถเข้ากับทุกชุดได้เลย
ใช่ และนางแบบของเรามันจะเป็นเอกลักษณ์คือเราจะไม่เน้นแบบเป็นผู้หญิงจ๋าอย่างนี้ค่ะเราจะมีหลายธีมก็คือเรามองที่ผ้าว่าแบบแต่งตัวอย่างนี้แบบ เหมาะอย่างนี้ก็ แนวฮิปฮอปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แบบว่า เอาให้แปลกกว่าคนอื่นนะคะไม่ใช่แบบจำเจ
เพราะว่าลายของพี่เมย์ก็แบบไม่ได้ดูหวานมากอะไรอย่างนี้
ค่ะ
คือขั้นตอนทุกอย่างเสร็จครบหมดแล้วเดี๋ยวเราออกไปคุยเรื่องเอ่อเกี่ยวกับพวกธุรกิจบนสังคมออนไลน์ของพี่เมย์ดีกว่าว่าพี่เมย์ใช้แบบไหนทำยังไง
ได้ค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราไปคุยข้างนอกกันดีกว่านะคะ
ค่ะโอเค